ไม่ได้ ฉันไม่เข้า
ผู้จัดการคะพี่เนทเขาจะมาซื้อรถ5
เดี๋ยวก่อน
คันเลยนะคะ
สุดแต่เบิ่งตัวนี้นะตอนที่กูไปนนทบุรีนะกูเข้าไปไม่ไปอบรมเข้าใจไหม ไปอบรมเข้าใจไหมตอนว่างกระเป๋าลงปุ๊บ อาจารย์เริ่มรู้เลยเนี่ยบักฮาเนี่ยมาแล้ว เพราะว่าตอนนั้นสมัครไปรับเนาะ กำลังฝึกงานเนาะกำลังฝึกงานบริษัทเคเบิลทีวีอุดรธานี จำไว้นะครับนะ เบิ่งคลิป YouTube ตัวนี้ดีนะ นี่แหละคือโตบักซักนี่เลย ที่มันไปกรอกใบขอจบอยู่ อันมันกรอกสองเทือมันหาย ที่แรกกรอกอยู่ใน เรือนจำกลางอุดรธานี แล้วไปกรอกอยู่อัน ดงเข่งอุดรธานี แล้วที่นี่เลยพาเมียไปติดต่ออย่างสักอย่างนี่แหละ ใบขอจบหรือใบวันใบขอจบพาเมีย คนปัจจุบันนี่ที่ว่าสู้มาแต่ ราชภัฏสารคามมันว่ามารับพระราชทานปริญญาบัตรมันว่า มันเหตุงานอยู่ศูนย์วิทยา สู้พากันเก็บไว้หลายใครไป ใส่ใจยังประหยัดกูตบสู้เด้ นี่คือโตกูนี่นี่ใครไปนะ
นี่ไอ้เด็กฝึกงาน
สู้ไล่เบิ่งดีๆนะ
เธอนี่ก็โง่เชื่อมันเนาะหัดดูคนให้เป็นสิสารรูปแบบเนี้ยนะเธอเชื่อจริงๆเหรอว่ามันจะมีปัญญามาซื้อรถหรู5
สู้ไล่เบิ่งดีๆนะ
คันอะ
ผมว่าที่โง่เนี่ยมันคุณมากกว่า
นี่แกกล้าด่าว่าฉันโง่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
พี่คะไปบริษัทขายรถยนต์ค่ะ
บริษัทขายรถเหรอ น้องทำงานที่นั่นเหรอ
อ๋อเปล่าค่ะหนูเป็นแค่เด็กฝึกงานพี่เพิ่งถามตอนนี้ได้ไหมคะเดี๋ยวหนูไปสายเดี๋ยวหนูโดนด่า
อ๋อโทษทีมาขึ้นมาเดี๋ยวพี่เซ็งให้ มานะ
ได้นี่สุบัง
โอ๊ย เด็กฝึกงานคนใหม่นี่มันยังไงเนี่ย
ถ้าตัวนี้ยสกลนครกูบอกให้ส่งออกกันวะ
สายป่านนี้แล้วทำไมไม่มาอีก คอยดูนะ
กันวะ
ไม่จะด่าให้ยับเลย
ละปลูกหลายๆ
คุณป้ายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาด้วยตัวเองเหรอคะเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปในออฟฟิศก่อนไหมคะ เดี๋ยวส้มหาน้ำไม่ทันค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ พอดีว่าดิฉันแวะเข้ามาแป๊บเดียวค่ะ จะมาดูความเรียบร้อยนะคะ
คุณป้ายไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ส้มอะดูแลทุกอย่างเรียบร้อยเป็นอย่างดีค่ะ
ดีแล้วล่ะค่ะคุณส้ม เพราะเดี๋ยวเร็วๆนี้ว่าที่หุ้นส่วนคนใหม่ของบริษัทเราอาจจะแวะเข้ามาดูการทำงานของพนักงาน ก่อนที่จะเซ็นสัญญา ยังไงฉันฝากคุณส้มดูแลต้อนรับด้วยนะคะ เขาจะเซ็นหรือไม่เซ็นเนี่ยอยู่ที่คุณส้มแล้วล่ะค่ะ
ได้เลยค่ะคุณฝ้าย คุณฝ้ายไว้ใจส้มได้แน่นอนค่ะ
งั้นดิฉันขอตัวก่อนนะคะ
โอเคค่ะ สวัสดีนะคะคุณฝ้าย
สวัสดีค่ะ
ฮอดเมืองอุดรธานีนี่ ฮอดเมืองอุดรธานีเต้นนี่ล่ะเต้นนี่
เท่าไหร่คะพี่
20 บาทครับ
นี่ค่ะ
โอ้โห น้องไม่มีแบงค์ย่อยเลยเหรอ พี่ไม่มีทอน
พี่ไม่มีตังค์ทอน
ไม่มีเลยค่ะ
งั้น เอางี้ เดี๋ยวพี่มาเก็บอีกทีแล้วกัน น้องก็เตรียมเศษให้พี่ด้วยแล้วกัน
ขอบคุณค่ะได้ค่ะ
นี่ยายเด็กฝึกงาน นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วมาฝึกงานวันแรกก็มาสายเลยเหรอฮะ
ขอโทษค่ะผู้จัดการ แต่นี่หนูก็เข้างาน10 โมงนะคะ
กูจำตัวได้
นี่ ถึงเธอจะเริ่มงาน10 โมงเนี่ยเธอก็ควรจะมาก่อนเวลาสักครึ่งชั่วโมงสิ
ขอโทษทีค่ะ แต่ก็ยังเหลือเวลาอีก10 นาทีนะคะ
อ่ะแล้วนี่นั่งทำอะไรอยู่อ่ะส่งคนเสร็จก็ไปสิ
เขาเอิ้นละครสั้น
แล้วนี่ก็
เขาเอิ้นว่า ละครสั้นเข้าใจไหม
อีกคนยืนซ่าอยู่ทำไมรีบเข้าไปทำงานสิ ต้องให้ฉันอัญเชิญเข้าไปหรือไง
ค่ะค่ะค่ะ
นี่คุณจะพูดจาดีๆหน่อยไม่ได้เหรอ กับน้องก็เหมือนกันอ่ะ น้องไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อย
แล้วมันธุระกงการอะไรของแกไม่ทราบ ที่นี่มันบริษัทฉัน ฉันเป็นผู้จัดการ ฉันจะดุจะด่าเด็กฉันยังไงก็ได้ แกไม่ต้องมายุ่ง
ใจเย็นๆดิคุณ ผมคุยด้วยดีๆนะเนี่ยไม่ได้หาเรื่องซะหน่อย
ไม่ ฉันไม่ ไปคุยกับไอ้วินมอเตอร์ไซค์กระจอกกระจอกอย่างแกหรอก
โอ้โห ผมนี่ตั้งขาตั้งเลยไม่พูด
เอ้าทำอะไรอ่ะ
คุณเป็นไรเปล่า
ไว้นี่ไม่ต้องเอามือสกปรกมาแตะต้องตัวฉันเลยนะ
เอ้า คนอุตส่าห์หวังดี โดนด่าทั้งนั้น
แล้วใครใช้ให้แกจะเข้ามาทำลายฉันก่อนล่ะ
ทำร้ายอะไรกันคุณ นู่นผมจะเข้าไปดูรถนู่น
ดูรถ แกบอกว่าแกจะเข้าไปดูรถเหรอ นี่ ที่บริษัทฉันเนี่ยไม่ได้ขายรถของเล่นนะ ที่บริษัทฉันขายรถหรูคันละเป็นล้านไอ้วินมอเตอร์ไซค์กระจอกอย่างแกเนี่ยคงไม่มีปัญญาซื้อหรอก
คุณรู้ได้ไง ว่าวินมอไซค์อย่างผมไม่มีปัญญาซื้อรถคันเป็นล้านนะฮะ
<laughs> ก่อนที่แกจะซื้อรถคันละเป็นล้านเนี่ยนะ หารถมอเตอร์ไซค์ขับดีๆให้ได้สักคันก่อนเถอะ
โอ้ นี่ผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าผู้จัดการบริษัทเนี่ย
เมื่อกี้กันไหนวะ ฮอนดาบีดวะ
ชอบเหยียดคน ดูถูกอาชีพคนอื่น โอ้นี่คุณไปได้ความคิดโง่ๆนี่มาจากไหนอะว่า
นี่แล้วหนักไหม
ทำงานตำแหน่งสูงกว่าคนอื่นแล้วก็จะดูถูกคนอื่นเขาไปทั่วได้แบบเนี้ย
เข้ามาลูกเข้ามา
ไม่ต้องมาทำเป็นสั่งสอนฉันเลยนะ ฉันระดับไหน แล้วแกมาระดับไหน หัดเจียมตัวเองไว้ซะบ้าง
อ๋อครับคุณนายคุณผู้ผิดมนุษย์มนาครับผมโอ้โหนี่ผมเสียดายเนาะทำงานตำแหน่งก็สูง
วางเลยลูกวางเลย
แต่ก็โอ้ยมาให้วินมอเตอร์ไซค์อย่างผมคอยสั่งคอยสอนโอ้
นี่แกออกไปเลยนะ ที่บริษัทฉันไม่ต้อนรับไอ้วินมอเตอร์ไซค์กระจอกกระจอกแล้วก็เนื้อตัวสกปรกแบบแก ทำมาเป็นอวดฉลาดสอนคนอื่น แต่ตัวเองอ่ะ ก็เป็นได้แค่ไอ้วินมอเตอร์ไซค์เหรอวะ
ไปก็ได้โธ่ คนไรดูอย่างกับหมาบ้า
ออกไปเลย
ใครไม่อยากอยู่
ออกไปออกไป
เฮ้ย
นี่
คะ
เอาขยะไปทิ้งให้ฉันหน่อย
แต่นี่เป็นขยะส่วนตัวของผู้จัดการนะคะทำไมไม่เอาไปทิ้งเองอะคะ
นี่ จะเถียงฉันทำไมเนี่ย แค่ฉันใช้ให้เอาขยะไปทิ้งแค่นี้ทำไมมันจะตายหรือไง
ก็ได้ค่ะ
น้อง
เฮ้ย
พี่เอง
ตกใจหมดเลย แล้วพี่วินมาทำอะไรแถวๆนี้เนี่ย
พี่ก็มาเก็บค่าวินนะดิพี่ไม่อยากเข้าไปกลัวเจอผู้จัดการน้องอ่ะ
อ๋อ นี่ค่ะ20 บาท
ใจจ้า ว่าแต่ วันนี้ผู้จัดการน้องมาทำงานปะ
มาค่ะพี่ทำไมหรอ
เสียดาย พี่กะจะเข้าไปดูรถซะหน่อยกะว่าจะซื้อสัก5 คันนะเนี่ย
ฮะ5 คันเลยเหรอคะ แต่ว่าพี่เป็นแค่วินจะมีเงินซื้อหรอ
โอ้น้อง น้องอย่าตัดสินคนที่ภายนอกดิ บางทีนะ สิ่งที่เห็นเนี่ยอาจจะไม่เหมือนสิ่งที่คิดก็ได้
ไม่มี ในนี้ฟังดูดีๆนะครับทั้งหมด15นาทีนะ น้องอย่าไปตัดสินคนที่ภายนอกซี่ ไม่ใช่ดีครับดอเด็กไม่ใช่ผมนะครับ อย่าลืมนะ สำเนียงไทยผมได้อยู่นะ จำไว้นะครับนะ ถ้าจะเอาขึ้นมาสอบได้นะครับนะ ก่อรัฐประหารครั้งสุดท้ายเขียนมา ครั้งที่เท่าไหร่ เพราะว่า มันมีการเผาสถานทูตเยอรมัน มันมีคนคนนี้ ไอเรื่องที่จะเอาปืนมาขายให้ผมนะ ราคา 20,000 ฝา นะ ผมเลยถามว่าปืนมีทะเบียนไหม ผมเลยฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าผมเอาปืนไปจำนำไว้ที่ ขออนุญาตเลยนิดนึง อำเภอศรีธาตุ คือไอ้รอนศรีธาตุ เอาตอนนั้นขึ้นมา ถ้าคนอยากจะเห็นนะ ตอนที่ผมนั่งอยู่บ้านหลังนี้ ผมนั่งดูดบุหรี่แล้วออกกำลังกาย บอกว่าสะเทือนไปถึง โรงพยาบาลอุดรธานี จำไว้นะครับนะ ผมก็มองจินตนาการภาพไป นะแล้วขออนุญาตคันหัวนิดนึงนะ จำไว้นะ แต่ก่อนหน้านั้นเสียงดังกว่านี้ใช่ไหม ใช่ไหมตรงจุดนี้ดงสารคามเอาดีๆนะ ดงสารคามนะ จำไว้นะ จำไว้นะ อยากจะรู้อีกไหม บริษัทโซนี่ เป็นของผมแผลเป็นอยู่ตรงจุดนี้ แผลเป็นอยู่ตรงจุดนี้ ใช้หนี้ให้องค์จุฬาภรณ์ แต่ผมก็ต้องคิดเหมือนเดิมเด้ คิดเหมือนเดิมเด้ใช่ไหมล่ะใช่ไหม หรือจะเอายันสว่างไหม เอายันสว่างไหมคุณพัชรกิติยาภาอยู่ที่อุดรธานี แล้วก็คุณน้อยนาในเบอร์โทรศัพท์ผม แม้กระทั่งให้ผมคิด ก่อคดีแบบโหดๆเพื่อที่จะเอาไปออกอะไรสักอย่างเอาไหม ถ้าผมแชร์ไปปุ๊บเกิดประเด็นขึ้นมานะ เอาดีๆนะ เอาดีๆนะ เอาดีๆนะ